สวัสดีเช้าของวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับ มื้อนี้ก็มาหาน้ำหวานคือเก่านะครับ อันนี้ฮังนี่เพิ่นเป็นผึ้งมีเจ้าของครับ เพิ่นเจอไว้ เพิ่นอยู่นาเพิ่นนะครับ อยู่ท่าเครื่องสูบน้ำเพิ่นนะครับ อยู่คนสูงครับ บ่สูงครับ ประมาณ 5 เมตร 6 เมตรได้ครับ ฮังก็บ่ถือว่าใหญ่ปานใดครับ ลุ้นกันครับ นี่ก็เตรียมคบนะครับ คบก็ใหญ่พอสมควรครับ หนักพร้อมครับ หนักประมาณ 4 โลนะครับ คบผมนี่ นี่ถุงใส่น้ำหวานนะครับ อันนั้นเป็นกระเป๋าใส่นะครับ ต้องใส่กระเป๋านั่นนะครับ นี่ครับ หัวน้ำก็น้อยเดียวนะครับ กวนอยู่ครับ ต้องตัดครับ กะลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้ำบ่มีนะครับ ได้น้ำบ่ถึงแบนนะครับ ตัวนี้สวยงามครับ เต็มที่ เต็มโมลูเลยครับ บ่มี ถอดไปน้อยหนึ่งนะครับ นี่ถอดตรงกลางไป คบก็ยังควนอยู่ คบใหญ่ ปกติว่าบ่ตั้งใจว่าสิได้มาขึ้นฮังนี่ครับ คบ หนักครับ ประมาณ 4 โลได้ ครับ ก็คงจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ มีโอกาสที่ได้ถ่ายเบิ่งใหม่ แต่ก็ค่อนมอฤดูกาลแล้วครับ เหลืออีกบ่หลายฮังครับ ต้องตามเก็บนะครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ